ข่าวประจำรายการวันนี้ มี3ข่าว ที่เป็นข่าวใหญ่ อันที่หนึ่งเลยก็คือ ศาล อนุญาตให้ท่านทักษิณ เดินทางไปต่างประเทศได้แล้ว อันที่สองก็ เลือกตั้ง วันนี้เช้าเลือกตั้งมาถึงเวลาตอนนี้ คะแนนเริ่มงวดแล้ว ผมก็ยังไม่ตามนะครับเพราะว่า มันยาว ให้รู้ผลกันพรุ่งนี้เลยดีกว่าแล้วก็ไปรายงานท่านวันจันทร์ นะครับนี่ก็เปิดลงคะแนนตั้งแต่เมื่อเช้า อีกข่าวนึงก็คือข่าวเรื่อง call center ที่รัฐมนตรี ช่วยของจีนเดินทางมาไทยไปที่แม่สอดและไปดูพื้นที่ ที่มีปัญหา ข่าว call center ก็เป็นข่าวที่เชื่อมโยงกับเรื่องของคุณอนุทิน ที่ปัดไปปัดมาโดยอ้างว่า ให้มีคำสั่งมาถึงจะปิดไฟได้เพราะวันนี้ข้อสรุปของตำรวจกับ ฝ่ายจีนนั้นสรุปเป็นข้อหนึ่งเลยว่า ต้องทำงานร่วมกันคือ ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต ที่ส่งเข้าไปใน เมียวดีชเวโกโก นี่มี3เรื่องนี้ครับเอาเรื่องแรกก่อนเนาะ เรื่องแรก นี่ครับไทยรัฐลงชัดเลย ทักษิณไปมาเลเซียประชุมวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์ศาลอนุญาต ให้ทักษิณเดินทางแล้ว เราอ่านหัวข่าว และอีกหลายๆฉบับก็ลงอย่างนี้ครับ แต่อาจจะใส่สำนวน แตกต่างกันไปโดยเฉพาะพวกขวาจัดก็จะใช้อีกสำนวนหนึ่งสำนวนที่แดกดัน เพราะว่า คงจะเจ็บปวด เนื่องจากว่า ข่าวทักษิณเดินทางไปประชุมกับอัลวาอิบราฮิม ที่มาเลเซียนี้ อย่างที่ผมเคยเรียนท่านแล้วว่านี่เป็นจังหวะก้าวสำคัญ ที่ หลายคน จะมองข้ามไม่ได้และหลายคนมองว่า ทักษิณไปไม่รอดไม่รอดผมบอกใจเย็นๆดูการเมืองดูยาวๆคนอย่างทักษิณนั้นเขามีวิธีคิด และมีประวัติมีประสบการณ์ ที่มี ยาวนานทั้งทางการเมืองทั้งทางธุรกิจดังนั้นวิธีคิดของท่านเนี่ยบางทีเราตามไม่ทัน ดังนั้นข่าวเรื่องทักษิณ ได้รับอนุญาตจากศาลให้เดินทางไปต่างประเทศได้ ครั้งนี้จึงเป็นจังหวะก้าวสำคัญมาก ที่จะกำหนดให้เห็นทิศทางทางการเมืองในหลายๆมิติ อย่างน้อยที่สุดเราก็รู้แล้วว่าการเป็นที่ปรึกษา ของประธานอาเซียนนี่คือจังหวะก้าวสำคัญที่จะแสดงบทบาท ของประเทศไทย ในการแก้ปัญหาพม่าไม่ใช่เฉพาะเรื่อง ของ call center แต่พูดถึง การ ที่จะผลักดันให้เกิด การยุติสงครามประชาชน ที่รบกันอยู่ในพม่าขณะนี้เพราะมินออนไลน์ก็ชักจะไปไม่ไหวแล้ว ดังนั้น การเป็นที่ปรึกษาอาเซียนครั้งนี้ประสานกับการที่ศาลมองเห็นแล้ว ก็อนุมัติให้เดินทาง และนี่คือ วันนี้ศาลเริ่มกลืนน้ำลาย เพราะเริ่มจำนนต่อเหตุผลในสิ่งที่ทักษิณคิดและทำว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศ แต่แน่นอนครับพวกที่ไม่ชอบ ก็โกรธเอา หนักเลยครับ อย่างไทยโพสต์นี่ไม่ต้องพูดเลย ใช้พาดหัวเรื่องเดียวกันแต่ใช้ภาษาพลุสวาท เมื่อพูดถึงไทยรัฐวันนี้อยากจะเสริมพิเศษสักนิดหนึ่งแต่ไม่อ่านนะครับ สำนักข่าวหัวเขียว เพื่อนๆคงเขารู้จักนะครับ เขาจะขึ้นหน้าหนึ่งเป็น คล้ายๆบทบรรณาธิการ แล้วก็จะหยิบประเด็นสำคัญในเวลานั้นเนี่ยมาเขียน วันนี้สำนักข่าวหัวเขียวพูดเรื่องของคุณอนุทิน คุณอนุทินที่ปัดไปปัดมานี่เกิดคุณสำนักข่าวหัวเขียว เขาคอมเมนต์คุณอนุทิน เรื่องนี้ แฟนคลับคุณอนุทินต้องกด ถ้าได้ดูเรื่องนี้ต้องรีบกดแชร์กดไลค์เพื่อมาให้คุณอนุทินเห็นว่า วันนี้คุณอนุทินเสียรังวัด เพราะว่า คลื่นมันวิ่งมากระทบ คุณอนุทินอย่าง คุณอนุทินไม่ เจอคลื่นแล้ว ไม่เล่นคลื่นไปข้างบนครับแต่ไปปะทะกับคลื่นเลยจมน้ำป๋อมแปม สำนักข่าวหัวเขียวไทยรัฐ ผมไม่อ่านรายละเอียดนะครับ แต่ท่านวิจารณ์ท่านไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่ท่านอนุทินปัดไปปัดมาเกี่ยวกับเรื่องการตัดไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นในข่าวแล้ว ท่านลงท้ายอย่างนี้ครับ หากรัฐบาลจะให้การไฟฟ้าภูมิภาคหยุดขายไฟฟ้าให้พม่า จะต้องมีมติคณะรัฐมนตรีใหม่มายกเลิกมติคณะรัฐมนตรีเดิม แม่ลูกจันทร์หรือสำนักข่าวหัวเขียวก็บอกโอ้แม่เจ้าเงื่อนไขเยอะจังนะ ท่านอนุทิน แล้วก็เลยมีการลำดับความว่า วันนี้ท่านอนุทินเสียรังวัดยังไงคลื่นมันวิ่งมากระแทก วันที่ตั้งรัฐบาลคุณเศรษฐา ท่านอนุทินมีวลีทอง ที่พูดแล้วสังคม ต่างซูดปากว่าโอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ย นั่นก็คือท่านบอกว่า สั่งงานวันนี้เมื่อวันที่ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยวันที่รับงานเนี่ย ท่านบอกว่าสั่งงานวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน ความหมายนี่มันลึกซึ้งนะ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยภายใต้คุณอนุทินนั้นต้องทำงานอย่างฉับไว รัฐมนตรีสั่งวันนี้ต้องรู้ใจรัฐมนตรีก่อน ทำตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ยังไม่สั่งโอ้มาโอ้แม่เจ้า นี่เป็นข่าวที่เป็นไวรัลนะครับ ข่าวช่อง3ก็ลงนี่ข่าวไทยรัฐก็ลง แล้วจากแม่ลูกจันเขียนก็รีเฟอเรนซ์ เมื่อวันที่7กรกฎาคมปี66คุณอนุทิน พูดวลีทองอันนี้ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในหน้าไทยรัฐ ในวันนั้นเมื่อวันที่7กันยายนนะ ปี66ว่าสั่งงานวันนี้ ต้องเสร็จเมื่อวาน วลีกระแทกใจไวทำงาน นี่คือวลีทองก็บอกเป็นไวเล่าเลย นะฮะเป็นไวเล่า ช่อง3ลงข่าว หลายฉบับลงหมดครับเอาละ แล้วมาวันนี้คุณอนุทินเล่นบอกอย่างนี้ครับ ใครก็เห็นว่าต้องตัดไฟ แทนที่คุณอนุทินจะไปหาวิธีการจัดการให้ไว ท่านอนุทินก็ใช้วิธีการบอกสั่งมาสิแล้วจะทำไทยโพสต์ก็ลงข่าวบอกอนุทินไม่รับเผือกร้อนยังรอคำสั่งตัดไฟพม่า แล้ว นอกจากบอกสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานแต่วันนี้บอกช้าๆก็แล้วกัน คุณทักษิณ จากประเทศไทยไปนานเลย ไม่คุ้นเคยอ้าว มันย้อนแย้งกันเองนะ ไอ้อย่างนี้แหละครับที่ผมบอกว่า วันที่คุณอนุทินคิดประดิษฐ์ถ้อยคำเป็นวลีทองว่า สั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานแต่วันนี้กลายเป็นว่า รัฐบาลผสมมันทำงานไม่ทันใจหรอกครับ เป็นเรื่องธรรมดาทักษิณคงไม่ชินไปอยู่ต่างประเทศมา17ปี ไอ้นี่แหละครับมันย้อนแย้งกัน ดังนั้น3เรื่องที่ผมบอกกับท่านเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญผมเก็บรายละเอียด ส่วนนอกนั้นดูหัวข่าวไปเลยนะครับ Daily News ก็พูดถึงเรื่อง เรื่องการตัดไฟนี่แหละเรื่อง call center แล้วก็เรื่องทักษิณเดินทาง ได้รับอนุญาตเดินทาง ไปมาเลเซียไปประชุม มติชนเล่นเต็มๆนะครับพาดหัวตัวเบ้อเร่อเลย 2-3 กุมภาพันธ์บินมาเลเซียร่วมถกกับอันวาไฟเขียวทักษิณ เนื้อความก็เหมือนกันหมดนะครับ ข่าวสด ลงรูปทักษิณไปที่ศาล เพื่อไทย ประชาชนตั้งวอลลุ่ม ลุ้นอบจ.นี่เลือกตั้งอบจ.อย่างที่ผมบอกว่านั่นแหละ อีกข่าวหนึ่งก็บอกดี กับธนาคารประเทศไทยลุยเรื่องทุบแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้า ในเรื่องนี้จะมีการออกพระราชกำหนด อันนี้ผมสนับสนุนนะครับและที่ รัฐบาลทำถูกต้องแล้วไม่ต้องไปรอพรบให้ช้าเพราะทุกคนเห็นตรงกันหมดว่าการแก้ปัญหา เรื่อง call center นี้มายึกยักกันไม่ได้ วันนี้รัฐบาลตัดสินใจเตรียมออกพระราชกำหนดแล้ว ซึ่ง ก็ฉับไว สไตล์ทักษิณ ส่วนคุณอนุทินบอกว่า ออกไปนอกประเทศ17 ปีนานแล้วเลยไม่ชินกับเรื่องความช้าผมว่ามันย้อนแย้งกันนะ และเรื่องนี้มันจะต้องการดอกจันไว้ว่า จะเป็นตราประทับคุณอนุทินต่อไปว่าคุณอนุทินพูดเอาหล่อเท่านั้นแต่ไม่ทำจริง นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเคยแนะนำและเคยเตือนมาแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้พอแนวหน้า ก็ลงข่าวเดียวกันคือ เรื่อง call center ปัดกันวุ่นเรื่องไฟฟ้า แล้วก็ทักษิณก็เดินทางไปต่างประเทศ เรื่องพระราชกำหนดอีกนิดหนึ่ง ผมเดินทางไป กับเพื่อนเมื่อวานก่อน ไปที่ธนาคารเขาไปเปิดบัญชีธนาคาร ที่อเมริกานี่โอ้โหซักไซไล่เลียงเยอะแยะรายละเอียด แต่ว่าเขาอธิบายว่าเพื่อประโยชน์ของเจ้าของบัญชี และจำกัดมีข้อจำกัดเลยครับ จะเบิกเงินเกิน 3,000 เหรียญไม่ได้ ถ้าจะขอเบิก 3,000 เหรียญ ต้องมาขอเป็นกรณีพิเศษ นี่กติกาเป็นอย่างนี้นะ ในอเมริกาเนี่ยทุกธนาคารก็เป็นอย่างนี้ครับ ดังนั้น call center จะหลอกแล้วโอนเงินไปเลยนี่อย่างมากที่สุดไม่เกิน 3,000 เหรียญ แต่ในประเทศไทยนี่ปล่อยเละเทะอย่างนี้มานานแล้ว แล้วเรื่อง call center นี่ก็มีมาตั้งแต่ยึดอำนาจแล้ว ก็ไม่มีการแก้ไข ดังนั้นวันนี้เนี่ย3เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ที่อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ และอยู่ในกระแสข่าวที่เราจะต้องติดตาม ผมไม่อ่านนะครับไทยโพสต์ลงข่าวเดียวกับเขานี่แหละแต่ใช้ภาษาถากถาง เอาละมาดู ข่าวราชสำนักกันหน่อย ข่าวราชสำนัก USA วันนี้ ไม่ใช่ข่าวเก่า แต่เป็นข่าวที่จะ ชี้ให้เห็นว่า สถานภาพของคนในราชสำนัก มีความสำคัญอย่างไร และ มีความแจ่มชัดในฐานะ ทางอำนาจการเมือง ต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่องราวในราชสำนักนั้นไม่มีการแถลงข่าว แต่เก็บได้จากข่าว สภาพแวดล้อม Facebook ของ พระบ้างเรื่องราว ข่าว ใน YouTube บ้าง และหลายคนก็ไปถ่ายภาพเห็นมาก็ลงข่าวอย่างนี้ แต่ว่าข่าววังที่จะลงข่าวหน้าหนังสือพิมพ์นั้นต้องถือว่าเป็นข่าวสำคัญ ถ้าลงหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อไหร่ เรียกว่ารับประกันได้ แต่ส่วนใหญ่ข่าวราชสำนักเป็นข่าวแจก เราต้องมองลึกเข้าไป โดยเฉพาะบุคคลคือ พลตรี หญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้ ผมเคยรายงานข่าวให้ท่านทราบหลายครั้ง และ ทุกคนก็เห็นตรงกันว่า น่าจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นสนมอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ยังไม่มีประกาศ ของราชสำนัก แต่มีสภาพแวดล้อมตั้งแต่การ ปรับยศตำแหน่งเพิ่มฐานะและ มอบหมายความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นตัวแทนพระองค์ ไปงานใน งานที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะงานทางด้านพระศาสนา ในช่วงที่กฐินที่ผ่านมาและอีกหลายๆงาน วันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า จากสภาพแวดล้อมข้อมูลข่าวสารที่ยืนยันได้นั้น พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ น่าจะไม่มีอะไรติดขัดแล้วครับ คงจะมีประกาศในเร็วๆนี้ เพราะว่า วันนี้ จากกิจกรรมที่ผมเคยรายงานท่านและต้องวันนี้ต้องมารายงานอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่า วันนี้ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์นี่มีดวงตราแล้ว มีมงกุฎครอบ มีพระปรมาภิไธยแบบย่อแล้ว เนี่ยครับ ลักษณะดวงตานี่มอ มอร นะครับ แล้วมีคำอธิบาย มีมงกุฎครอบมีสัญลักษณ์ของรัชกาลที่10ประดับไว้ในตัวย่อของเธอด้วย นะครับ ในงานศพ ที่สำคัญสำคัญพวงหลีดนี้มีดวงตาเลย มีการนำมาอธิบาย ในเฟซบุ๊กพัดยศสมณศักดิ์พระสงฆ์ไทยมอร ราชฤทธิ์ลุ่งโรจน์อันนี้เป็นพระตำหนักชื่อพระตำหนักที่ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ประทับอยู่ที่นั่น และวันนี้ดวงตานี้ ถูกใช้อย่างเป็นทางการแล้วในงานต่างๆดวงตานี้อธิบายจาก Facebook พัดยศว่า เป็นตาร่วม เป็นพระตาแล้วนะไม่ใช่ตาธรรมดานะเป็นพระตาแล้ว พระตาคือในของร่วมกันในหลวงแล้ว พระตาร่วมในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรภักดิ์เห็นไหมครับ เป็นนามย่อที่ใช้ร่วมกัน ที่เป็นลักษณะพระสนมหรือ บุคคลที่พระองค์ท่าน มีเมตตาอย่างยิ่งแล้ว โดยอักษรย่อ ตัวมอม้าเป็นสีเหลืองอันเป็นสีประจำ พระบรม ราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่10สีเหลืองนะ อักษรย่อออ่างเป็นสีชมพูเข้มและอักษรรอเรือเป็นสีชมพูอ่อนเป็นสีประจำ วันเกิดพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ โดยอักษรย่อทั้ง3ตัวประดิษฐ์อยู่ภายใต้นี่ที่สำคัญตรงนี้นะฮะ ประดิษฐ์อยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ประกอบกันเจียก จรอ มีพระตาจักรี และ เลข10ประกอบอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ดังนั้น อันนี้ก็ชัดเจน ที่ผ่านมาก็รายงานท่านเฉพาะว่าเป็นตัวแทนพระองค์ มีพิธีการต่างๆให้ความสำคัญแด่เธอมาก นะครับ แต่ครั้งนี้มีตราประจำร่วมกับรัชกาลที่10แล้ว นี่ครับตามภาพที่ว่านี่นะครับเอาละ ทีนี้มาดู จากงาน ว่า อะไรเป็นอะไร อาจารย์สมศักดิ์ ได้รายงานมาด้วยครับ โดยมีภาพประกอบบอกว่า ภาพชัดๆเป็นภาพอักษรย่อคุณอรอนงค์ โดยข้างล่างของตัวอักษรย่อนั้น มีชื่อพระตำหนักที่พักด้วยซึ่งเป็นภาพงานศพ แห่งหนึ่ง นะครับ ตานี้มีชื่อ ตราว่าราชฤทธิ์ลุ่งโรจน์ คือตำหนัก ที่ในหลวงมอบให้เป็นที่อยู่ของ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ นี่ครับ ดูกันให้ชัดๆนี่ผมเลยขยายภาพมาให้ดูนะครับ คือเรารู้อย่างนี้ก็จะได้เห็นชัดว่า ท่านผู้หญิงอรอนงค์นี้ อยู่ในลำดับอำนาจและเพราะเธอก็เป็นนายทหารด้วยนะ ในกองทัพ ถวายความจงรักภักดีมีฐานะถึงพลตรีแล้ว แล้วก็เมื่อมีดวงตาประจำอย่างนี้ก็แสดงมีความสำคัญ ซึ่งเราก็จะได้เห็นบทบาทของเธอต่อไป ไม่ใช่เท่านั้นครับ ดวงตรานี้ ยังไปปรากฏในของขวัญ วันปีใหม่ ให้แก่ปลัดกรุงเทพมหานคร นี่จาก ข้อมูลรายงานจากอาจารย์สมศักดิ์นะครับว่า ชื่อของคุณอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์คู่กับวชิราลงกรณ์ ใน เอกสารให้ของขวัญปีใหม่กับข้าราชการกองกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว พร้อมกับมี ตราประจำตัวด้วย นี่ครับ ข้อความที่เขียนนี้เป็นข้อความที่ระบุชัดจากเอกสารเฟซบุ๊กกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของกทม.และเป็นของขวัญที่มอบให้แก่ ปลัดกระทรวงปลัดสำนักไหนปลัดกทม.ครับขอโทษ เมื่อวันที่30มกราเขาเพิ่งให้นะครับไม่ใช่ให้ตอนไปนี่สดๆร้อนๆนะ วันที่30มกราเวลา 8 โมง 8.30 น. จาก 8.30 น.ณ ห้อง อมรพิมานศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน กระเช้าปีใหม่พระราชทานให้แก่แพทย์หญิงวันธนี วัฒนะ ปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะคณะกรรมการอำนวยการโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็เลยชัดนะนี่มีการอาจารย์สมศักดิ์เขาแรงเงามาให้เรียบร้อย และนี่คือภาพกระเช้าที่มีดวงตา มหามงกุฎที่ว่าด้วยนั่นนะครับเอาละ อีกข่าวหนึ่ง ข่าวของ หม่อมของ พลตรีหญิงอรอนงค์เนี่ยท่านอยู่ในประเทศไทย อีกท่านหนึ่ง ท่านอาจจะรู้สึกเอ๊ะ รายงานอีกแล้วหรือ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นรูปธรรมใหม่ที่ยืนยันว่า บารมีของท่านคนนี้ อยู่ในฐานะยังอยู่ คงเดิม คือ เจ้าคุณพระก้อย วันเกิดเจ้าคุณพระก้อยเมื่อวันที่26กิจกรรมต่างๆมีเยอะแยะยังรายงานไม่หมดแต่กิจกรรมที่จะรายงานวันนี้ เป็นกิจกรรม สำคัญที่จังหวัดสุรินทร์จัดงานใหญ่เลยครับ มีการเฉลิมฉลอง ทำบุญ มอบทำบุญอวยพรในงานวันเกิดคุณก้อย งานวันเกิดคุณก้อยนั้น อาจารย์ประวินเป็นแฟนคลับที่สนับสนุนคุณก้อยมาตลอด ก็อวยพรวันเกิดให้กับคุณ เจ้าคุณพระก้อยนะครับ แล้วอาจารย์สมศักดิ์ ไม่ได้อวยพรครับแต่บอกประวัติเรื่องราวโอ้โหนี่งานใหญ่จริงๆเรารู้แล้วว่าเมื่อวันที่26มีการจัดงานหลายที่แต่ยังเก็บได้ไม่หมด นะครับ แต่เฉพาะที่จังหวัดสุรินทร์ ที่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ มีการจัดงานวันเกิดพิเศษ ให้แก่เจ้าคุณพระก้อยตามรูปนี้ ผมจะขยายภาพให้ท่านเห็นนะครับ นี่ รูปขนาดใหญ่ ตั้งคู่ กับ ภาพพระบรมฉายาของในหลวง นี่คือลักษณะการเตรียมงานนะครับกำลังเตรียมงานเอารูปขนาดใหญ่เพื่อเตรียมจะตั้งคู่กัน นี่เป็นภาพของในหลวงนี่เป็นภาพของเจ้าคุณพระก้อย ที่อำเภอปราสาทนี่นะครับที่วัดที่นี่ นี่ครับเมื่อตั้งแล้วก่อนที่จะเข้าสู่งานก็โดดเด่น อาจารย์สมศักดิ์ก็ เก็บรายละเอียดมาให้หมด ภายในงานครับ มีการจัดโต๊ะกางเต็นท์ขนาดใหญ่เตรียมรับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และแขกเหรื่อ ท่านดูภาพไปเรื่อยๆท่านจะเห็น ว่างานนี้มีนัยสำคัญทีเดียว ภาพคุณพระก้อยตั้งคู่กับ ในหลวงนะครับที่ อาจารย์สมศักดิ์เอามาจาก เฟซบุ๊กของพระรูปหนึ่ง เป็นพระสงฆ์ที่ชื่อพระพิรุณ นะฮะ ภาพที่เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยท่านจะเห็นว่า เป็นงานสำคัญ มีการแต่งชุด ขาว ในงาน เมื่อกี้ที่ผมให้ท่านดูภาพแล้วเห็นว่า นึกว่าเก้าอี้ว่างๆเปล่าเลย เต็มเลยครับ แล้วก็ภาพ ของ ในหลวงรัชกาลที่10กับเจ้าคุณพระก้อยก็ตั้งคู่กัน พร้อมกับเครื่องบายศรีสู่ขวัญเต็มไปหมด ที่ต้องมารายงานท่านนั้นก็เพื่อให้เห็นว่า ในเรื่องราวของราชสำนักนั้น ยังมีการแข่งขันทางอำนาจ แม้จะไม่มีการ เปิดเผยในทางสาธารณะ ลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ข่าวจากกิจกรรม โดยเฉพาะ ผู้สนับสนุนที่เป็น ผู้ใต้บังคับบัญชา ของแต่ละสายไม่ว่าจะสายคุณนุ้ยสายคุณก้อย เขาก็จะแสดงบทบาทผ่านเส้นสายต่างๆนี่คือสัญญาณให้เห็นถึง การแข่งขัน หรือ การ สร้างบารมีกันในราชสำนัก ส่วน พลตรี หญิงท่านผู้หญิง อรอนงค์นั้น ก็ชัดเจนแล้วนะครับส่วนจะขึ้นมาแทนใครหรือใครจะ อยู่ในลำดับต่างกันยังไงอันนี้ก็เป็นฝีมือการทำงานของแต่ละคน และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับ